ถ่ายเก็บ
ไปนะครับ
พี่แบ๊กคะเป็นตัวแทนพี่แบ๊กพี่ปอยพี่แป้งเป็นตัวแทนเลยพูดถึงซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ
วันนี้ได้ฤกษ์บวงสรวงค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณพี่ๆนักข่าวแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมงานของเราในวันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
วันนี้ถือว่าได้ฤกษ์บวงสรวงแล้วก็เปิดกล้องด้วยเลย
ใช่ครับ
ก็เปิดยัง
ยังไม่ได้เปิดกล้อง
จริงๆเปิดกล้องน่าจะเป็นเดือนหน้าครับประมาณเดือนหน้าประมาณนี้ครับก็ตอนนี้ขอให้เคลียร์เรื่องบทให้เสร็จแล้วก็ในเรื่องของเวิร์กช็อปกับแอคชั่นนิดนึงครับก็ให้นักแสดงได้เตรียมพร้อม
ความพร้อมนี้เลยค่ะ
ความพร้อม
ผู้กำกับตอบค่ะ
โอ้ นับเป็นเปอร์เซ็นต์น่าอาจจะไม่ได้ครับ แต่ว่าก็ ผมว่าพอถึงวันถ่ายในเดือนหน้าก็น่าจะพร้อม ครับผม
พูดถึงเรื่องนี้หน่อยค่ะทำไมถึงหยิบเอาเรื่องนี้มาทำเป็นซีรีส์ค่ะ
ครับก็คือเริ่มจากที่ได้คุยกับน้องปอยที่เป็นนักเขียน ในเรื่อง KinnPorsche Story เนาะรักโคตรร้ายสุดท้ายโคตรรักครับก็เลยได้มีโอกาสได้คุยกับน้องเขาแล้วน้องเขาเขียนอยู่ในเว็บธันวลัยแล้วก็เลยสนใจติดต่อเพื่อที่จะซื้อ ลิขสิทธิ์ของนิยายเรื่องนี้มาทำเป็นซีรีส์ครับประมาณนั้น
สำหรับตัวคุณปอยเอง
เส้นเรื่องมันมีความน่าสนใจยังไงคะ
ก็เป็น action comedy ค่ะ ก็จะขำเลยเวลาบูก็บูกันเต็มที่เวลาขำก็ขำกันเต็มที่เลย แล้วก็จะมีดราม่าบ้าง แต่ว่าของเราจะเน้นไปแนวแบบสนุกมากกว่า เป็นแบบเมะชนเมะอะค่ะ เป็นแบบสายแข็ง สายแข็งเลย
จริงๆเราคาดหวังกับมันยังไงบ้างเพราะจากที่เราเขียนเป็นหนังสือตัวหนังสือมาก่อนเนอะเราคาดหวังให้มันมาเป็นครับเป็น
ซีรีส์
ยังไงบ้าง
ซีรีส์อะไรเงี้ย
คือด้วยความที่พี่วูดดี้ได้บอกตั้งแต่ทีแรกแล้วว่า เรื่องนี้มาทำเป็นซีรีส์มันค่อนข้างจะ ต้องใช้เหมือน skill แบบสูงมาก เพราะมันมีทั้งฉากบู๊ฉากบู๊ในน้ำบู๊บนบกบู๊ทุกอย่างบู๊บนอากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยต้องแบบ คาดหวังสูงมากค่ะ เพราะว่าพี่แป้งกับพี่แบ๊กเองก็ทุ่มกับเรื่อง
สุดตัวค่ะตอนนี้
สุดตัวเลย
ใช่แล้วก็เราเห็นถึงความตั้งใจของทีมงานทุกคนแล้วคือยังไงก็คาดหวังแน่นอน
อ่ะก็เลยได้สองพระนางพระนาย
พระนาย
พระนาย
เรียนเชิญลงมาด้านล่างค่ะ
เชิญค่ะคุณเชิญค่ะคุณค่ะ
คู่ของเรายังไงคะเขาคาดหวังไว้เยอะเหมือนกันนะคะคุณปอย
ครับ ก็ ทำเต็มที่ครับไม่มีอะไรมากกว่านั้นครับเพราะว่า พอมันคาดหวังไปแล้วเดี๋ยวมันจะเกิดความเกรงตอนทำงานอะไรเงี้ยครับแล้วมันจะออกมาไม่ดีก็สบายๆดีกว่า ครับ
ก็คือใส่สุดเลยใช่ไหมครับอาโป
เต็มที่ครับผมทุกวันนี้ก็ ไม่มีเวลาว่างเพราะเวลาว่างส่วนใหญ่จะเอาไปลงกับ การดูแลตัวเองการซ้อมหรือว่าการทำงานกับบทอะไรเงี้ยครับ
คุณมายเองก็ชกมวยอยู่เรื่อย
ๆใช่ครับชกมวยแล้วก็แก้จากการที่มวยจริงเป็นแอคชั่นแล้วก็แก้ foundation หรือพื้นฐานใหม่ให้มันสวยงามขึ้นแข็งแรงขึ้นแล้วก็เตรียมพร้อมร่างกายแล้วก็จิตใจ เกี่ยวกับการแสดงเยอะขึ้นครับ
ผมเป็นคนบอกพี่มายว่า พี่ไฮเดี๋ยวโปพาไปปรับท่านิดหน่อยให้มันเป็น action ขึ้น ไม่งั้นเดี๋ยว
ใช่
โปต้องไปทำดั้งใหม่แน่เลย
เดี๋ยว stunt หรือว่าโปเนี่ยแตกเลย
เพราะว่ามีผิดคงผิดคิวมาแล้วเนาะตอนถ่าย
มีบ้างมีบ้าง
ตอนถ่ายจริงๆเป็นไหล่เคลื่อนนิดหน่อย
ใช่
ครับก็เลยเตรียมร่างกายให้แข็งแรงขึ้น เพราะว่าตอน on ตอนถ่ายจริงมันคงเยอะ แล้วก็เข้มข้นกว่า teaser เยอะครับครับ
อ่ะคู่ต่อไปค่ะ
ครับ
เราให้ airtime คู่อื่นด้วยนะคะ ลงมาเลยค่ะ
ไม่ได้ครับพูดเล่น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 
อ่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะมาค่ะ คู่ของเรายังไงคะ
ครับผมคู่ Vegas Peach นะครับก็จะมีความซับซ้อนครับลึกลับ แต่ว่าคือต้องไปดูในซีรีส์ว่ามันจะคลี่คลายกันยังไง
แล้วก็มีความดุเดือดนะครับ ก็คือเราสองคนเนี่ยก็จะบู๊กันอยู่แล้วครับ ก็ในเรื่องก็รอติดตามได้เลยครับ
ด้วยความสนิทกันนอกจอด้วยเนาะ
ใช่ก็สนิทกันครับ สนิทกันค่อนข้างมากเลย
นัดกันซ้อมคิวบูบ้างไหมคะ
อะไรนะครับ
นัดกันซ้อมคิวบูบ้างไหมคะ
ก็มีครับตอนที่ไปซ้อมคิวบูกันก็มีนัดคิวกันว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวเราจะทำอย่างนี้อย่างนี้ เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดอะไรเงี้ยครับ
แล้วมันผิดบ้างไหมคะไม่ผิด
ไม่ผิดครับ เขาค่อนข้างออมแรงครับ กลัวเราเจ็บ
ค่ะค่ะอ่ะคู่ต่อไป
คู่ต่อไปค่ะ
เจม
เจฟเกม
วันนี้คู่เจฟ
อ่ะเจฟกับ
เกมครับ
เกมเพลย์
ครับผม
ยังไงครับคู่เรา
ความดุเดือดของคู่นี้ยังไงคะ
ก็คู่นี้นะฮะก็มีความเต็มไปด้วยเซอร์ไพรส์มีความพลิกไปพลิกมา
มี plot twist
หลายตอนเลยทีเดียว ต้องไปตามดูว่าคือ plot twist ยังไง แต่หลายครั้งด้วยกัน
แล้วก็คือคู่เราเนี่ยจะมีเหมือนเมื่อกี้ที่มีคำถามว่าคล้ายกับคู่ของพี่เราไหมคล้ายไหม
คล้ายไหม <laughs> ไม่คล้ายคือจริงๆแล้วคือคู่เราเนี่ยจะมีความที่เหมือนที่ว่าไปก็คือลูกไก่ในกำมือ เขาจะเต้นอยู่บนมือเราโดยที่เขาไม่รู้ตัว
หมายถึงคิมอยู่ในอุ้งมือของปอร์เช่
ปอร์เช่อยู่บนอุ้งมือของคิม
ไม่ใช่
อ่ะเดี๋ยวไม่จบ
เห็นบอกว่าความพลิกไปพลิกมานี่พลิกอะไรครับพลิกตัวหรือพลิกบทบาทหรืออะไรคะ
อันนี้ต้องรอไปดูในเรื่องดีกว่า
แต่เซอร์ไพรส์
แน่นอน
ค่ะ
ครับผม
ค่ะคู่ต่อไปค่ะ
ครับผม
คู่ต่อไปค่ะ
สามคน
รักสามเศร้าลงมาเลยค่ะนี่เห็นไหมรักสามเศร้าคู่ของเราเป็นยังไงคะ
ไม่มีบ้างของเรา
คือเรา
ไม่เศร้านะ
เราไม่รู้ว่าทำไมทุกคนถึงพูดว่ามันเป็นรักสามเศร้า
ได้เลย
ไม่มันเป็นเรื่องผมอยู่กันแค่สองคนเองคนนี้ไม่เกี่ยว
แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราคือจริง ๆ มันไม่ได้เป็นรักสามเศร้ามันเป็นความสนิทกันมากๆของคนสามคน
ใช่แล้วเราสามคนเนี่ยเหมือนเป็นตัวแทนทางฝั่งของไทม์กับเตเนี่ยจะเป็นตัวแทนของเพื่อน
ของคินนะฮะแล้วก็นี่จะเป็นของฝั่งพอชก็คือจะช่วยกันสนับสนุนเพื่อนอะไรอย่างนี้
support ความรู้สึกไปแบบเป็นที่พึ่งให้กับเพื่อนครับ
เป็น feel เพื่อนอย่างนี้เหรอ
feel เพื่อน
ใช่ครับ
ในตัวอย่างคุณสาวมากเลยนะคะคุณนัท
ครับผม
ในตัวอย่าง
อ๋อในตัวอย่าง
ดูสาวมากเลย
ก็สวยขอบคุณครับ
รู้สึกไหมว่าการจริตการเดินของเราเหมือนเวเนมาก
ตั้งแต่ รับบท เป็นเตนะครับผมในเรื่องนี้ก็มีแต่คนบอกว่าเริ่มสวยขึ้นทุกวันนะครับผม
เขาพยายามเข้า character อยู่
ใช่
แต่สุดท้ายจะเป็นยังไงคู่นี้ก็ต้องรอติดตาม
ใช่ครับ
ผม
โอเคไปค่ะคู่ต่อไปค่ะ
ครับ
ต่องมาเร็ว พี่ต่องมาเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
คู่อื่นเป็นคู่รักแต่คู่เราเป็นอริ
อริกันเลยครับง่ายๆคือเหมือนหนูกับแมวกัดกันตลอดเวลา
คือในเรื่องทุกคู่คือแบบ มีความสัมพันธ์กันที่ดีต่อกันอะไรอย่างเงี้ยแต่คู่เราจะเป็นคู่ที่ต่อยกันในเรื่อง
เป็นเจ้าคิดเจ้าแค้น
ว่าเป็นตระกูลรองกับตระกูลหลักนะครับผม
ตระกูลธรรมดาไม่ใช่ตระกูลรองตระกูลธรรมดาเลย
รองอ่ะเป็นแค่เบย์อ่ะ
เดี๋ยวค่อยตีกันที่อื่นแล้วกัน
ยังไม่ถ่ายเลยอย่าเพิ่งตีกัน
ก็เป็นว่าในส่วนนี้ที่จะบอกว่ามันเป็นความเป็นแอคชั่นจะมีความเป็น comedy จะมาตกตรงนี้แหละว่าเราจะตีกันเราจะคิดจะแค้นจะเป็นยังไงต้องติดตามได้ในซีรีส์เลย
ตีกันแบบขำ
ขำๆครับ
จริงเปล่า
จริงโอเค
โอเค ครับ
โอเค
บาจ๊อบ บาจ๊อบเรือผี
จ๊อบบาหรือบาจ๊อบคะ
บาจ๊อบ
เอาไง
จ๊อบบา
บาจ๊อบจ๊อบบา
ตอนนี้ยังไม่ลงตัวเลยครับว่าจ๊อบบาร์หรือว่าบาร์จ๊อบครับ
เลือกกันไม่ค่อยได้เลยครับ
อ่ะคู่เรายังไงพิเศษอย่างไร
ก็ไม่มีอะไรพิเศษก็เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกัน
แค่เพื่อนกันแค่เพื่อนกัน
ในความเป็นเพื่อนมันมีอะไรพิเศษมากกว่าเพื่อนไหมคะ
มีไหม
มันก็
ไม่มึงมีพิรุธทำไมเนี่ย ไม่มีครับก็
มันก็
ส่งกันปกติ
แต่ว่ามันไม่ลงตัวครับมันแบบวันหนึงก็บาร์จ๊อบวันหนึงก็จ๊อบบาร์อะไรประมาณนี้
แล้วในเรื่องล่ะคะในเรื่อง
ในเรื่อง
ก็เพื่อนกันแหละครับ
ในเรื่องก็เพื่อนกันครับ
แอบหลงรักเพื่อนเหรอคะ
ไม่มีครับไม่มี
น่าจะเป็นเพื่อนกันอย่างเดียวครับครับ ถ้ามีอะไรเกินเลยก็ต้องอุ๊บไว้ก่อนแต่รอดูในซีรีส์ใช่
แต่คู่เราก็จะไปเป็นตัวป่วนหรือไปเป็น
ใช่ใช่ใช่
เป็นบริการ
ตัวสร้างสีสันครับ
พี่ต๋องครับ
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะคู่สุดท้ายค่ะใช่ยัง
สวัสดีครับ
สองคนนี้เคยผ่านผลงานการแสดงมาแล้ว
ใช่ครับ
ยังไงคะคู่ของเรา
ซึ่งจริง ๆ เราก็ไม่ได้เป็นคู่แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเราจะได้เจอกันในเรื่องหรือเปล่า
เอ้าไม่รู้ไม่ได้เจอกันด้วย
ไม่เพราะว่าอยู่แบบคนละกลุ่มอะครับ
ใช่
อ๋อ
ใช่ครับ
ค่ะเล่นเป็นอะไรคะเราสอง
รับบทเป็นเมฆนะครับ ก็คือพี่ชายของผม มีเรื่องเกิดขึ้นในอดีตกับคุณคินนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มีแบบ อะไรที่อยากจะแก้แค้นนิดหน่อยกับเขาครับ เป็นตัวร้ายๆนะครับ ครั้งนี้ครับ
เราแอบรักเขาไหมคะ
อ๋อไม่ใช่ครับ
อ๋อรีบปฏิเสธ ค่ะอ่ะโตโต้
ครับรับบทเป็นจอมครับ จอมเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนของพอสแล้วก็เต็ม ซึ่งผมโฉดฉายสุดในกลุ่มนี้ครับ
เป็นอะไรนะ
โฉดฉายเฉิดฉาย
เฉิดฉาย
เฉิดฉายที่สุดในกลุ่มนี้ครับผม
อ๋ออ่ะค่ะ
ที่ทีม
กลับมาที่ทีมของผู้จัดอีกหนึ่งรอบค่ะ มาค่ะคุณผู้จัดค่ะเอาฝาก
เป็นมายังไงถึงมาได้ช่องวันได้คะ
ตอนแรกเหมือนแบบว่าไม่ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็จริงๆแล้วคือตอนที่เรามองค่ะเราแค่มองว่าเราอยากที่จะลงฟรีทีวีด้วย เพราะว่าแบบจะได้แบบว่าผู้ชมที่ดูทางทีวีเนี่ยนะคะได้แบบว่าเข้ามาชมกัน ก็เลยคือในใจก็มองแหละว่า ถ้าเป็นซีรีส์วายเนอะก็อยากที่จะลงกับทางช่องวันนะคะ เพราะว่าแบบด้วย กระแสหรือด้วยอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็คะแล้วก็ต้องขอบคุณช่องวันด้วยที่กรุณาให้ทำสล็อตทีวีมา แต่ว่าเดี๋ยวแต่เดี๋ยวมันยังไม่ลงตัวแต่เดี๋ยวอยู่ในช่วงการพูด
ช่วงเวลายังไม่ลงตัว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้จริงๆแล้ววางแผน on air ไว้เมื่อไหร่คะ
น่าจะช่วงปลายปีครับน่าจะช่วงปลายปี
ค่ะช่วงปลายปีแต่ว่าเดี๋ยวให้ทุกอย่างมันแน่นอนลงตัวก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวทางเราน่าจะแถลงพร้อมช่องวันเลยทีเดียวค่ะ
หลังจากนี้ก็คือเร่งถ่ายทำเลยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
เราความพิเศษของว่าจะมี on air พร้อมกัน 7 ประเทศ ทั่วโลกสุดปัง
ใช่ครับก็คือของ VTV แล้วก็ของ UNEX ครับของ VTV เนี่ยจะเป็น ฟิลิปปินส์เวียดนามไทยฟิลิปปินส์เวียดนาม แล้วก็อเมริกากลางอเมริกาใต้สเปนแล้วก็โปรตุเกส แล้วก็ส่วนของ UNEX จะเป็นของทางญี่ปุ่นครับทางญี่ปุ่น ใช่
worldwide ทั่วโลกเนาะ
ก็ ตอนนี้ก็เปิดรับอีกหลายประเทศนะ ถ้าใครสนใจจะติดต่อมาซื้อลิขสิทธิ์เราก็ยินดีพร้อมรับ
อ่ะฝาก
อยากให้ฝากหน่อย
ติดตามเชิญชวน
ครับก็อยาก ให้ฝากติดตามซีรีส์เรื่อง KinnPorsche The Series นะครับรักโคตรรักสุดท้ายโคตรรักก็พวกเราทาง Filmania ทาง ผู้กำกับนะครับแล้วก็นักแสดงทุกคนก็เต็มที่สำหรับเรื่องนี้เพราะว่าเราอยากที่จะสร้างความแปลกใหม่ให้กับวงการซีรีส์วายในบ้านเรา นะครับประมาณนั้นครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พอดี